การเดินสิ้นสุดของนางหวายอ่ะมันพอๆกับการที่ว่าอ่ามีคนคนหนึ่งอ่าคนทั้งหมู่บ้านไม่ชอบตกลงคนทั้งหมู่บ้าน มีปัญหาหรือว่าตัวคุณคนเดียวมีปัญหาโอเคนะและอีกอย่างหนึ่งครอบครัวครอบครัวหนึ่งอ่ะนะพ่อแม่พี่น้องสี่ห้าคนนะคือ คุณคนเดียวที่ไม่ถูกกับทั้งหมดทั้งมวลมีคนเดียวอ่ะนอกนั้นโอเคหมด ทั้งครอบครัว สี่ห้าหกชีวิตเนี่ย เขาผิดปกติหรือว่าตัวคุณคนเดียวผิดปกติแค่นั้นแหละและอีกแปลกหนึ่งแปลกที่ว่า คือ ในหมู่บ้าน อ่าเขาเรียกอะไรที่หมู่บ้านไกลปืนเที่ยง คือมันก็ไม่ใช่หมู่บ้านใหญ่เป็นหมู่บ้านหุบเขามีแค่เก้าสิบกว่าหลังคาเรือนนะ มีประชากรก็ประมาณ เอ่อกี่ร้อยคน สองร้อยคนถึงไหมไม่รู้ครอบเก้าสิบครัวเรือนก็คือครอบครัวมีสักสามสี่ห้าคนไอ้ก็ก็สองร้อยกว่ามั้งไอ้แซนไม่แน่ใจว่ามีประชากรเท่าไหร่แต่รู้รู้แต่ว่ามีเก้าสิบกว่าหลังคาเรือนนะก็คือมีทั้งผู้เฒ่าผู้แก่มีทั้งคน สมัยก่อนก็คือยังหลงเหลืออยู่คนผู้เฒ่าผู้แก่นะ ถึงแม้ยายอุ่นเนี่ยจะจากโลกนี้ไปก็ยังมีคนเฒ่าคนแก่อีกอีกสองสามท่านน่ะที่ยังอยู่นะก็นั่นหมายถึงว่าแสดงว่าก็มีมีเขาเรียกอะไรอ่ะก็อยู่กันแบบบ้านๆน่ะนะก็ถึงแม้จะมีลูกมีเต้ามีหลานก็จะเลี้ยงกันแบบบ้านๆน่ะแปลกตรงที่แซนบอกแปลกนะว่าคนเก้าสิบกว่าหลังคาเรือน ไม่เห็นมีลูกใครหายลูกใครตายแล้วมีลูกหายพิสดารแบบนี้เลยคือเรามองไปถึงไหนเรามองเป็นถึงว่าพ่อแม่มีอะไรพิเศษหรือมีอะไรแปลกที่ไปทำให้คนอื่นโกรธแล้วมาลงที่ลูกตัวเองไหมหรือไปทำอะไรที่ทำให้ลูกตัวเองต้องได้รับอันตรายไหมเพราะว่าเก้าสิบกว่าหลังคาเรือนไม่เห็นเขาเจอแบบนี้เลยมันอยู่ขึ้นอยู่กับนิสัยของคนที่เป็นครอบครัวไหมครอบครัวเด็กอะนะเด็ก แซนไม่เชื่อว่าณขณะนั้นมีแต่น้องคนนี้คนเดียวนะที่สามารถว่าใครจะทำอะไรก็ได้ไอ้ผู้ร้ายมันต้องการจะทำเด็กอะไรก็ได้ไม่ใช่เพราะว่ามันยังมีเด็กคนอื่นอีกหลายคนที่อายุเท่ากันอย่างน้อยน้องเอ่อน้องชูชี่อ่ะนะก็รุ่นเดียวกันแล้วน่าจะมีเด็กกว่านั้นอีกนะคือไม่ใช่มีแต่บ้านนี้บ้านเดียวอ่ะบ้านผู้เสียศูนย์บ้านเดียวที่มีเด็กเนาะอ่าชาวบ้านชาวช่องก็เก้าสิบกว่าหลังคาเรือนก็มีเด็กหมดนะก็ไม่เห็นมีใครไปปองร้ายหรือไปอะไรกับลูกหลานเหลนหลนเขาเลยนะมีทำไมมีแต่บ้านของนางนั่นแหละไม่แปลกใจเหรอคือที่แซนพูดแบบนี้เพราะวันนี้แซนได้ยินคนที่อยู่ ยู เอส เอ มาพูดโอ้โห ยกยกให้ผู้สูญเสียยกให้ลูกคนที่เสียชีวิตไปน้องเสียชีวิตไปเป็นอะไรที่แบบว่าโดนแบบโดนกระทำอย่างสุดๆอ่ะคือแซนขำมากอ่ะที่ที่ นาง ยู เอส เอ เนี่ยนะเอ่อมาพูดเพื่อ อ่า คือ จะบอกว่าเลียจะบอกว่าอวยก็ก็ได้นะแต่สำหรับแซนมองว่า เพราะว่านางเข้าใจว่านางหวายเป็นอย่างที่นางพูดคือ ไหนจะลูกตาย โดนว่าอีก ไหนจะเป็นผู้สูญเสียแต่ต้องโดนชาวบ้านโน่นนี่นั่นก็คือมองแต่ส่วนดีของนางหวาย ก็เลยทำให้ ส่วนที่ไม่ดีเนี่ยเป็นคนอื่นหมด แต่ไม่ได้มองส่วนไม่ดีของนางหวายเลยนะคือแทบจะมองไม่เห็นส่วนที่นางหวายมีปัญหา คือไม่มองอย่างที่แซนพูดตอนต้นคลิปแบบว่าเพราะอะไรชาวบ้านทั้งเก้าสิบกว่าหมู่บ้านไอ้เก้าสิบกว่าหลังคาเรือนไม่ชอบคนไม่ชอบคนคนเดียวนางไม่มองตรงนี้ไงนางมองแต่เท่าที่นางเท่าที่นางพูดพูดเนี่ยนะคือถ้าเป็นกูกูก็ไม่อยู่บ้านสี่กออยู่อย่างอ่าแบบคือมันเข้าใจแบบนั้นน่ะถ้าเข้าใจแบบนี้นะนางหวายจะทำอะไรก็ไม่มี ไม่มีผิดปกติอ่ะ คือนางหวายทำอะไรก็ถูกหมดอ่ะคือจะไม่มองความผิดของนางหวายเลยอ่ะเข้าใจไหมงี้เอ่อก็เปล่าประโยชน์ที่จะไปตอบโต้ผู้หญิงคนนี้เหมือนตอบโต้นางบานนั่นแหละคุณจะพูดว่านางหวายมันเป็นอย่างนั้นนะนางหวายมันเป็นอย่างนี้นะ มันก็จะบอกว่ามึงอย่าใส่ร้ายเขามากเกินไปเลยเขาลูกเขาตายเขาก็เจ็บช้ำพอแล้วนี่เหมือนอย่างที่ทั่วไปมองว่าโอ้โหลูกตายเป็นผู้สูญเสียเนี่ยอยู่ได้เป็นชาติเลยนะเอามาทำมาหากินได้เป็นชาตินั่นแหละนะก็เอามาทำมาหากินได้เป็นชาติสำหรับคนเหล่านี้ไงคนที่เป็นอย่างนาง ยู เอส เอ ไง ง่ายจะตายเนี่ยบีบน้ำตาต่อหน้านาง ยู เอส เอ โอ้โหมันมันคงจะไม่กลัวแม้แต่หมายอะไรจะไปถึงบ้านหรอกนี่ขนาดนาง เชื่อนะว่านางหวายเนี่ยไม่เคยบีบน้ำตาไม่เคยอเซาะไม่เคยเอ่อเรียกร้องความสงสารหลังบ้านกับนางลูโบไม่มีนะถ้ามีเนี่ยเชื่อเลยว่านางลูโบเนี่ย คือไม่หยุดไปหรอกมันโดนหมายตอนนั้นมันโดนหมายใช่ไหมตอนนี้รู้สึกว่าหมายจะไปที่บุ บุรีแล้วใช่ป่ะก็คิดว่ามันจะเงียบไปนะเพราะว่าเออเราเราไปปกป้องถึงเราจะเห็นว่ามันเป็นคนน่าสงสารลูกมันตายโดนไอ้ผู้ชายโดนไอ้ชาวบ้านรังแก ยังไงก็ช่างเถอะถ้าเราโดนหมายเราตอนนี้เราเชื่อเรารู้แล้วว่ามันโดนหมายแล้วนะมันก็เงียบไปพักหนึ่งนะถ้าเป็นเราเราก็เออทำเห็นใจคนอื่นอ่าเขาเรียกอะไรนะเออมันมีคำที่ว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดไงมันเงียบไปเราคิดว่าเออมันจะเหมือนในปาลิวกิวเหมือนทนายหัวล้นไงถอยถอยถอยดีกว่าเอ้ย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 ฉันถอยดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยนะก็คือย่านเนาะแม่โดนหมายไม่ใช่เรื่องของเราถ้าปากเราพาซวยก็ว่าไปอย่างอันนี้เออเพื่อคนอื่นเหรอเออไปโอ้โหปกป้องคนอื่นเหรอเราจะมีความจริงใจเห็นแล้วเราได้หมายเหรอ เออนะอยู่อยู่ต่างประเทศนะมันก็คงจะใช้ระบบนางบานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคือฉันอยู่ต่างประเทศฉันไม่กลับบ้านหรอกดีด้วยซ้ำไปอืมฉันจะมีข้ออ้างไม่ต้องกลับบ้านจะว่าฉันเนรคุณเพราะฉันกลับบ้านไม่ได้ไงอย่างเช่นนางบานอ่ะถ้าพ่อเป็นอะไรอ่ะมันมีข้ออ้างว่ามันกลับบ้านไม่ได้ไงไม่ต้องมีใครว่าเนรคุณเราก็นึกว่าอ๋อเจอหมายตอนนั้นน่าจะเงียบไปตลอดชีวิตเลยเปล่าตลอดชีพเลยคือจะไม่โผล่ออกมาอีกแล้วหรือเปล่านะเหมือนใครหลายคนนะแม้แต่ฝั่งเราอะจำนาง นางอะไรได้ไหมอะเออนะขึ้นต้นด้วยนางอะนะอ่าตอนแรกก็โห จิ๊ดจิ๊ดจอดลุงลุงกูลุงกูใช่ไหมพอหลังมาโดนโดนโดนหมายกลับไปบ้านยังไม่โดนอ่ะแค่จะโดนจะโดนแต่โดนเรื่องเรื่องงานมากกว่าเรื่องบริษัทใช่ไหมโดนร้องเรียนเรื่องบริษัทอ่าที่ที่ทำงานก็หายไปตั้งแต่บัดนี้เลยก็คืออ่าจริงๆก็ทำถูกนะเพราะว่าเออฉันเพื่อปกป้องลุงช่างจนฉันต้องไม่มีงานทำเหรอเออเหมือนกันนางลูโบวันนี้ก็น่าจะรู้รู้นะว่าเออฉันโดนหมายโดยที่ปกป้องนางหวายโดยไม่ไม่ได้อะไรเลยเหรอเออเงียบไปเราก็นึกว่าเออมันน่าจะจบแล้วนะมันน่าจะไม่มีโผล่มาแล้วแต่วันนี้มันโผล่มาทุกคนเพราะอะไรเพราะสายน้ำกับหนุ่มน้อยร้อยเอ็ดมีประเด็นกันมันออกมาเหยียบช้ำหูใหญ่เลยแต่เอาเถอะพูดในสิ่งที่มันเป็นความเป็นไปได้ในสิ่งที่นางพูดนะคือความเป็นไปได้น่ะนางพูดน่ะคือนางบานนั่งสะดุ้งย้องย้องย้องแต่มันยังสามารถเอานางบานมาพูดได้นะตอนนี้เหลือเหลือป้าป้าบานคนเดียวป้าบานสู้เพื่ออย่างนั้นเพื่ออย่างนี้สู้เพื่อความยุติธรรมสู้เพื่อคนมารังแกสู้เพื่อไปว่าให้เขาต้อง เฮ้ยนางบานมันว่าลุง พอๆกับนางหวายที่โดนที่คุณเข้าใจว่านางหวายโดนกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ว่าจน เหมือนกันลุงช่างลุงช่างป้าสวนผักก็โดนเหมือนกันโดนใครโดนนางบานแต่วันนี้หนึ่งไปยกย่องนางบานนะคือตลกมากแต่แต่เท่าที่ฟังวันนี้นะอ่านางนางต่างประเทศ ยู เอส เอ เนี่ยน่าจะสติสัมปชัญญะดีคือยังไม่เมาวายนะพูดพูดมีมีเหตุมีผลแต่เหตุผลน่ะ มัน ตามความเป็นจริงน่ะ มันไม่ใช่อย่างนั้นหมดไง ตามความเป็นจริงฝั่งของคุณ YouTube ฝั่งคุณฝั่งนางหวายก็ทำเหมือนกันแต่คุณมาไม่เห็นความผิดตรงฝั่งตัวเองทำแต่เอาความผิดเหล่านี้